สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่องสายบุญพาเที่ยวครับ วันนี้นะครับเราจะพามาเที่ยวนะครับที่วัดหลวงพี่แซมนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองปลืออำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้นะครับ หลวงพ่อยิ้มเปิดฟ้านะครับ เป็นพระปรางมารวิชัยขนาดใหญ่นะครับ ทาด้วยสีขาวริมฝีปากสีแดงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปกราบกันครับผม ซึ่งนะครับถ้าใครได้มากราบไหว้นะครับ พลังพุทธานุภาพนะครับ จะช่วยให้ เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ จากร้ายกลายเป็นดีนะครับ มีเงินทองนะครับ สมบูรณ์นะครับ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม ก็เข้ามากราบไหว้ได้นะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นรูปหล่อนะครับ ของเกจินะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูถ้ำลอดนะครับ ชื่อนะครับถ้ำลอดมหาจักรพรรดินะครับ ซึ่งมีพญานาคนะครับผมเจ็ดเศียรอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับผม นี่นะครับ ทางเข้านะครับผม พอเราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นเหมือนถ้ำเลยนะครับผม เราก็เดินลอดเข้าไปนะครับ ซึ่งภายในนะครับ บรรยากาศเย็นมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับ นี่ครับถึงจุดนี้แล้วนะครับผม ก็จะมีพานบายสีด้วยนะครับ ก็เราเข้ามาก็เข้ามาบูชานะครับ ผ่านบายสีนะครับ เพื่อที่จะไปกราบไหว้นะครับ ซึ่งภายในนะครับผม นี่ครับ ก็จะมี หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ พระพิฆเนศนะครับ นี่ครับซึ่งอยู่ด้านหน้าเรานะครับ เป็นพญานาค7 เศียรนะครับ หรือองค์อนันตนาคราชนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนท่านเล่นน้ำอยู่นะครับ อยู่กลางน้ำนะครับ ซึ่งสีก็จะเปลี่ยนได้นะครับ เป็นสีแดง นะครับ ตามนี่ครับ นี่ครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็มี นักท่องเที่ยวเข้ามา เที่ยวชมเยอะมากนะครับ นี่ครับ ก็จะมีรูปหล่อต่างๆนะครับผม ให้เราได้ชมนะครับ ซึ่งถ้าใครที่เข้ามานะครับ ก็แต่งกายให้สุภาพนะครับผม นี่ครับ มีพระพิฆเนศด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินชมบริเวณรอบๆนะครับ นี่ครับ ผ่านบายสีนะครับ ก็ภายในบริเวณนะครับ ก็จะมีรูปปั้นนะครับพญานาคนะครับ ซึ่งรูปปั้นพญานาคนะครับ ก็ผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับ มีการแบ่งแยกนะครับตระกูลออกเป็น4ตระกูลนะครับ ตระกูลใหญ่คือ1ตระกูลวิรูปักษ์นะครับพญานาคตระกูลนี้จะมีสีกายดังทองคำนะครับ ตระกูลที่2คือตระกูลเอราปัตนะครับ พญานาคตระกูลนี้จะมีสีกายผิวเขียวนะครับ ตระกูลที่3นะครับก็คือตระกูลอัพยาปุตตะ พญานาคตระกูลนี้นะครับจะมีสีกายผิวสีรุ้งนะครับ แล้วก็ตระกูลที่4นะครับตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคตระกูลนี้จะมีผิวสีดำนะครับผม ก็เดี๋ยวเรานะครับก็เดี๋ยวออกไปดูจุดอื่นนะครับผม ซึ่งเนี่ยครับทางออกนะครับก็จะเป็น สัญญาณก็คือเป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูจุดอื่นกันครับผม ก็ลอดออกไปนี่ครับตามช่องนะครับ
นี่ครับ โอ้
ก็จะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็น
เสมือนจริงมากนะครับ
ทางออกนะครับผม
ทางออกมานะครับผม เราก็ออกมากันแล้วนะครับ เราออกมาด้านนอกนะครับ ก็จะมีนี่ครับเป็นน้ำตกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งครับผม จุดนี้จะเป็นอาสม หลวงปู่สวงนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผม ครับ บรรยากาศเย็นมากนะครับ นี่ครับเขตสบายใจนะครับ นะครับ ครับ เราเข้ามาบริเวณข้างในนะครับ ก็จะมีรูปปั้นของพญานาคนะครับ3เศียรนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆครับ นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ นี่ครับ นั่งพักผ่อนได้นะครับผม พอเรามองเข้าไปนะครับ เหมือนถ้ำมากเลยนะครับผม ก็พี่ๆน้าๆนะครับ ที่อยู่ใกล้นะครับ หรืออยู่ไกลนะครับ ก็เข้ามาเที่ยวได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันครับผม
ก็สำหรับคนที่เข้ามานะครับ ก็จะลอด ใต้นะครับศาลาของหลวงปู่สวงนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม คลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ